ชายคนนี้อยู่ในทะเลทราย แต่เขาเป็นคนแรกที่ได้เจอมดขนาดยักษ์ตัวนี้เข้าให้ แล้วเหยื่อรายต่อไปคือหญิงสาวคนนี้ เธอโดนน้ำลายของมันเต็มๆ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
I come in peace.
วันนี้มิสเตอร์สปอยจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ
Oh, dude, you're an ant.
ภาพยนตร์สุดมัน It Came from the Desert เรื่องราวจะตื่นเต้นขนาดไหนไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นที่ทะเลทรายที่กว้างใหญ่ มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาเป็นเวลาหลายล้านปี แต่คำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ก็เป็นจริงว่า วันหนึ่งคนที่ทอมใจจะได้แผ่นดินโลกเป็นมรดก หกสิบเจ็ด ปีต่อมา เสียงสัญญาณเตือนภัยเตือนให้คนที่อยู่ในอุโมงค์แห่งนี้ รีบหาทางออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ซึ่งในขณะนี้มีทหารสามนายกำลังวิ่งหนี พร้อมกับสาดกระสุนปืนใส่บางสิ่งที่กำลังไล่ล่าพวกเขา ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่คน และไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แล้วมันก็วิ่งไล่ตามพวกเขาจนทัน และฆ่าเขาทีละคน บนถนนที่มุ่งสู่เมืองร้าง ระยะทางที่ลึกลับในทะเลทราย กลับมีชายสองคนที่ขับรถเข้ามาถึงที่นี่ โดยเหตุผลที่ได้ยินว่าเมืองแห่งนี้จะมีทองคำและของมีค่าที่จะทำให้พวกเขาร่ำรวยขึ้น ชายคนนี้ชื่อคอเก้ เขาเดินทางมากับเพื่อนต่างรุ่นที่มีอุดมการณ์เดียวกัน เมื่อเขาจัดเตรียมอุปกรณ์จนพร้อม จึงเดินเข้ามาด้านใน แต่แล้วบรรยากาศสุดสะพรึงทำให้เพื่อนที่มาด้วยกันเกิดความหวาดกลัวขึ้น พร้อมเขาสังเกตเห็นกระสุนปืนที่ถูกยิงตกอยู่บนพื้น ทั้งที่บริเวณนี้ไม่มีใครสักคน ซึ่งต่างกับคอเก้ที่เห็นเศษทองแดงกลับตาลุกวาว ในขณะที่คอเก้กำลังก้มลงหยิบบางสิ่งขึ้นมาดู เงาของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ได้พุ่งเข้ามาโจมตีเขาจนเสียชีวิต ต่อหน้าต่อตาเพื่อนของพวกเขาที่หวาดกลัวจนตัวสั่น เขาพยายามวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ก็ไม่รอดจากการถูกฆ่าโดยอสูรร้ายตัวนั้น ภาพตัดมาที่เบรนหนุ่มน้อยช่างยนต์สุดเนิร์ด เขากำลังตั้งใจดูทีวีที่มีสัตว์ประหลาดจับผู้หญิงคนหนึ่งและถูกช่วยไว้โดยชายที่เรียกตัวเองว่า Eradicator ที่ทุกคนโปรดปราน เบรนเองก็มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเขาอยากจะเป็น Eradicator เพื่อช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกัน ในขณะที่เขากำลังเพ้อฝันอยู่นั้น ลูคัส หนุ่มนักแข่งมอเตอร์ไซค์ครอส พี่ชายสุดกวนของเขาได้เข้ามาขัดจังหวะ เพราะนัดกันไว้ว่าจะไปปาร์ตี้แคมป์ด้วยกัน และได้พูดคุยเกี่ยวกับการแข่งขันมอเตอร์ครอสครั้งหน้า โดยที่เบรนได้เปลี่ยนอะไหล่รถยนต์อย่างดี ให้เขาแทนตัวเก่าที่ใกล้จะพัง จากนั้นพวกเขาจึงออกเดินทางไปปาร์ตี้แคมป์ในทะเลทราย และเป็นการทดสอบเครื่องยนต์ใหม่ด้วย โดยในระหว่างทางลูคัสได้เซอร์ไพรส์เบรนโดยการชวนลิซ่าหญิงสาวสุด perfect ซึ่งเป็นสาวในฝันของเบรนที่แอบชอบมานานไปด้วย ซึ่งเขาเองเมื่อเจอกับลิซ่าก็เริ่มทำตัวไม่ถูกไม่กล้าที่จะพูดคุยกับเธอ ตลอดการเดินทางลิซ่าได้ชวนสองพี่น้องพูดคุยเกี่ยวกับความน่าตื่นเต้นที่รอพวกเขาอยู่เบื้องหน้า เหมือนกับหนังที่ต้องทุ่มทุนสร้าง ทั้งตัวนักแสดง ฉาก และเงินที่ลงทุน นี่แหละที่จะเป็นการดูหนังที่คุ้มค่า แต่ดูเหมือนว่าลูคัสจะไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ จนเมื่อมีมอเตอร์ไซค์ครอสสองคัน อยู่ๆขับแซงรถยนต์ของพวกเขาไปอย่างท้าทาย ลูคัสสังเกตเห็นก็เริ่มทนไม่ไหว รีบควานหาหมวกกันน็อกมาใส่ก่อนที่จะปีนออกจากหน้าต่างไปท้ายกระบะพร้อมกับบอกให้เบรนย้ายมาขับรถแทนท่ามกลางความตื่นตระหนกและมึนงงของลิซ่าลูคัสขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ครอสที่อยู่บนรถกระบะและรีบสตาร์ทรถและขับตามมอเตอร์ครอสสองคันไปอย่างรวดเร็วจนเขาขึ้นแซงได้สำเร็จก่อนจะมุ่งตรงไปยังแคมป์ที่จัดปาร์ตี้กลางทะเลทรายรถมอเตอร์ไซค์ครอสของลูคัสได้วิ่งเข้ามาจอดที่แคมป์เป็นคันแรกตามมาด้วยทิมและเครกพวกเขาก็คือพี่น้องคู่แข่งของลูคัสนั่นเองที่พ่ายแพ้ในการแข่งขันครั้งที่ผ่านมาก่อนที่เบรนจะเข้ามาสมทบการพูดคุยของทั้งสองฝ่ายก็เป็นเหมือนการเยาะเย้ยและหาเรื่องคนแพ้ซึ่งแน่นอนว่าลูคัสเป็นฝ่ายชนะก่อนที่เขาจะรีบดึงตัวเบรนเดินทางเข้าไปในแคมป์ตลอดการเดินทางเข้ามาในแคมป์ทุกคนต่างรู้จักลูคัสและได้ทักทายเขาตลอดทางจนมาถึงชายคนหนึ่งที่สะพายถังวอสก้าขนาดใหญ่เขาเข้ามาทักทายลูคัสและเบรนก่อนจะเทวอสก้าให้ชิมแต่เมื่อเข้าปากลูคัสเขาก็พ่นออกมาทันทีเพราะรสชาติมันแย่มากๆส่วนทางด้านของลิซ่าที่นั่งอยู่กับเพื่อนของเธอเธอดูโดดเด่นในสายตาของใครหลายคนและหนึ่งในนั้นคือเบรนที่ทำได้แค่มองแต่ไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดคุยจนสุดท้ายเครกก็ชิงตัดหน้าไปทำความรู้จักเธอก่อนแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ประทับใจเขาเท่าไหร่เพราะเขาแสดงท่าทางคุกคามเธอ และไล่เพื่อนของเธอออกไปจนหมดเบรนที่เห็นเค้กเข้าไปทำความรู้จักกับลิซ่าก็เดินคอตกออกไปจากนอกแคมป์ทันทีลูคัสได้ขึ้นมากล่าวขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนและมาร่วมงานของเขาในครั้งนี้พร้อมกับเรียกเบรนให้ขึ้นมาบนเวทีกับเขาด้วยแต่ก็ไม่เจอตัวเบรนอยู่บริเวณนี้เลยครับทางด้านเบรนที่เดินคอตกออกมาจากแคมป์ได้มาหยุดอยู่เนินหน้าผาเขามองไปยังอีกฟากหนึ่งของหน้าผาและก็พบกับรถที่ถูกจอดทิ้งไว้แน่นอนถ้าใครจำได้มันคือรถของคอเก้และเพื่อนของเขานั่นเองในขณะที่เขากำลังเกิดความสงสัยลูคัสที่โผล่มาจากด้านหลังทำให้เขาอุทานออกมาด้วยความตกใจแต่แล้วทั้งคู่ก็ได้นั่งพูดคุยกันถึงเรื่องความไม่มั่นใจของเบรนในการเข้าไปจีบลิซ่าลูคัสได้พูดให้กำลังใจเขาพร้อมกับยกเบียร์ขึ้นมาดื่มก่อนจะโยนกระป๋องที่หมดแล้วลงหน้าผาโดยมีเสียงห้ามปรามของเบรนแต่นอกจากลูคัสจะไม่ฟังแล้วเขายังโยนกระป๋องที่สองลงไปอีกด้วยเมื่อกระป๋องตกลงสู่พื้นดินเบรนก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งมันแปลกออกไปบรรยากาศที่เริ่มเปลี่ยนจนสัมผัสได้ในตอนนั้นเองสายตาของลูคัสได้เหลือบไปเห็นทางเข้าเหมืองที่ดูลึกลับความสงสัยและแอลกอฮอล์ที่มีอยู่ในร่างกายทำให้ลูคัสเกิดความท้าทายจึงชวนเบรนไปสำรวจสถานที่แห่งนั้นด้วยกันส่วนเบรนก็ไม่ได้ขัดอะไรก็ได้แต่เดินตามลูคัสเข้าไปในเหมืองร้างนั้น เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในเหมืองก็พบกับป้ายของบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่ทำการค้าเกี่ยวกับกองทัพทหารอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้ลูคัสตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกเขาพยายามที่จะเข้าไปด้านในท่ามกลางเสียงคัดค้านของเบรนแต่ก็ไม่สามารถหยุดเขาได้เบรนจึงได้แต่บ่นไปตามทางและพยายามโน้มน้าวลูคัสให้รีบออกไปจากที่นี่ซะแต่ก็ไม่เป็นผล ดังนั้นทั้งสองก็เดินลึกเข้าไปพร้อมกับสำรวจภายในที่ดูเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการร้างแห่งนี้ บรรยากาศด้านในสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่ไม่รู้ที่มาเขาทั้งสองเดินลึกเข้าไปจนไปเจอห้องห้องหนึ่งที่มีบางสิ่งบางอย่างลักษณะคล้ายๆกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกหุ้มด้วยเมือกและสิ่งปฏิกูลลูคัสอ่านป้ายชื่อของมันซึ่งอ่านว่าแบทไนมือของลูคัสก็ไปสัมผัสกับเมือกนั้นทำให้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วห้องส่งผลให้ทั้งสองเกิดความผะอืดผะอมแทบอ้วกออกมาแต่แล้วเสียงหวีดร้องอันดังก็ดังมาจากด้านนอกดึงความสนใจของพวกเขาโดยมีลูคัสที่ชวนเบนออกไปดูว่าเสียงนี้มันมาจากไหนในทางที่พวกเขาเดินไปทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเงียบงันมีเงาขนาดใหญ่พาดผ่านด้านหน้าของเขาไปลูคัสจึงส่งเสียงเรียกเพราะคิดว่ามีคนอยู่ในนี้ด้วยและสิ่งที่คิดก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นยิ่งเดินลึกเท่าไหร่ความกลัวของทั้งสองก็เพิ่มมากขึ้นจึงพากันตัดสินใจที่จะออกจากที่แห่งนี้ด้วยกันแต่แล้วเมื่อเปิดประตูออกไปกลับเจอสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆมดยักษ์ก่อนที่มันจะทันรู้ตัวเบนได้ลากลูคัสที่ช็อกไปแล้วเข้ามาหลบหลังประตูและพากันคลานหนีในระหว่างนั้นเสียงมือถือของลูคัสก็ดังขึ้นและคนที่โทรมานั่นก็คือลิซ่าครับเขาพยายามที่จะขอให้เธอช่วยเขาพร้อมกับบอกพิกัดที่เขาอยู่ก่อนที่สัญญาณจะถูกตัดไปตอนนี้ทั้งสองแทบไม่มีสติแต่ก็พากันหาสิ่งที่น่าจะเป็นอาวุธในการหลบหนีได้ซึ่งทั้งสองก็คว้าได้ตะหลิวกับกระทะก่อนที่จะพากันหลบเพราะได้ยินเสียงมดยักษ์เดินเข้าประตูมาตอนนี้หัวใจของทั้งสองคนก็ตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วเรียบร้อยก่อนที่มดจะเดินออกไปความเครียดทำให้ลูคัสที่ถือเบียร์ที่ถือติดมือมาก็รีบเปิดกระป๋องเพื่อดื่มแก้เครียดว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันเนี่ยแต่เสียงเปิดกระป๋องที่ดังขึ้นมันก็ทำให้มดยักษ์ได้ยินครับมันรีบวิ่งไล่พวกเขาและมันก็ลากเบนไปตามพื้นสถานการณ์ก็คับขันจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่กลับมีค้อนขนาดใหญ่ที่ทุบหัวมดยักษ์อย่างแรงหลายๆครั้งจนมันตายท่ามกลางความตกตะลึงของสองพี่น้องเพราะคนที่มาช่วยพวกเขาคือสาวน้อยสุดบอบบางที่ชื่อว่าลิซ่าครับทุกคนในที่นี้ก็ต่างตกใจพร้อมกันนั้นเขาก็ดีใจที่มดยักษ์ได้ตายลงแล้วและหันมาชื่นชมลิซ่าในความกล้าหาญของเธอแต่แล้วลิซ่ากลับเหลือบไปเห็นป้ายที่ติดไว้ข้างฝาเป็นสัญญาณเตือนว่าให้ระวังมดยักษ์เพราะข้อความหนึ่งในประโยคนั้นคือมันจะส่งฟีโรโมนอย่างรุนแรงออกก่อนตายมันจะเรียกเพื่อนๆมามดที่อยู่ทั้งบริเวณใกล้และไกลก็จะมาอย่างที่ที่มันตายเสียงหวีดร้องอันดังพร้อมกับมดยักษ์ขนาดใหญ่สองตัวก็ปรากฏตัวขึ้นพวกมันก็วิ่งไล่พวกเขาแต่ก่อนที่จะถึงตัวพวกเขาได้วิ่งเข้าไปในห้องห้องหนึ่งและล็อกประตูอย่างหนาแน่นเมื่อพวกเขาสำรวจดูจึงคาดเดาว่าน่าจะเป็นห้องควบคุมระบบทั้งหมดเมื่อมองที่จอควบคุมจึงเห็นตัวอ่อนของตัวประหลาดก่อนที่ภาพหน้าจอจะถูกตัดไปและปรากฏชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าดอกเตอร์รีนาร์นักทดลองที่ได้นำเอา ดี เอ็น เอ ของเอเลี่ยนจากอุกกาบาตที่ตกลงมาผสมกับ ดี เอ็น เอ ของมดคันไฟและแมลงมุมส่งผลให้เกิดสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ใช้เพื่อการค้าแต่ความผิดพลาดได้เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งในพวกนักทดลองได้ทำตัวอ่อนหายไปมันมีชื่อว่าแบทไนซึ่งเขาคิดว่ามันน่าจะตายไปแล้วแต่ไม่ใช่เลยมันยังอยู่และพยายามจะวางไข่ในที่มืดและชื้นและที่สำคัญมันต้องใช้เอทานอลในการสร้างไข่ของมัน นับว่ายังดีที่ในทะเลทรายที่ไม่ค่อยมีเอทานอลให้มันนำมาสร้างไข่ได้ ก่อนที่ภาพหน้าจอจะถูกตัดไปเบรนและลูคัสก็คิดว่ามันสร้างไข่ไม่ได้พวกเขาก็พากันดีใจในขณะที่สีหน้าของลิซ่าก็กำลังซีดหนักเพราะเธอรู้ดีว่าแหล่งที่มีอีเทอร์นอลนั้นอยู่ที่แคมป์ครับเอาละสิครับตอนนี้พวกมันต้องไปที่นั่นแน่ๆเขาจึงพากันตัดสินใจที่จะออกไปเตือนเพื่อนๆของเขาที่แคมป์ตัดภาพมาที่แคมป์ผู้คนที่กำลังสนุกสนานอยู่กับการสังสรรค์และดื่มกินโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เต็มที่และไม่นานฝูงมดยักษ์ก็ได้พากันบุกโจมตีทุกคนในแคมป์จนแทบไม่มีใครรอดชีวิต
I come in peace. Oh, dude, you're an ant.
ทางด้านเบน ลูคัส และลิซ่าได้มาถึงแคมป์เพื่อจะเตือนให้ทุกคนระวังอันตรายแต่มันก็ไม่ทันการเสียแล้วพวกเขาจึงพากันขึ้นรถยนต์และวางแผนว่าจะไปแจ้งทางการและกองทัพแต่ก่อนที่จะสตาร์ทรถมดยักษ์ได้ใช้ขายาวๆของมันจ่อทะลุกระจกรถยนต์จนพวกเขาต้องรีบหนีออกมาและขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ครอสสองคันก่อนที่จะพยักหน้าอย่างเข้าใจและแยกกันไปคนละทางทางด้านเบรนได้บอกให้ลิซ่าเกาะแน่นๆเพื่อที่จะกระโดดข้ามช่องระหว่างหน้าผาแต่เธอก็หยุดเขาไว้ได้ทันเพราะรู้ดีว่าเขาไม่มีวันข้ามได้เพราะมันกว้างมากทั้งสองก็เริ่มทะเลาะกันและได้พูดคุยกันก่อนที่ลิซ่าจะสารภาพว่าเธอชอบเบรนแต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวมดยักษ์ที่ตามมาทันก็ได้ลากตัวลิซ่าหายไปต่อหน้าต่อตาเบนเขาพยายามตามแต่ก็ตามไม่ทันในขณะนั้นลูคัสได้ขับรถมาถึงพอดีและได้เรียกให้เบรนรีบหนีแต่เขายืนยันว่าจะไปช่วยลิซ่าซึ่งลูคัสที่ค้านในตอนแรกแต่ก็ยอมตามไปกับเบนและเป้าหมายของเขาคือ Star Cave ซึ่งเป็นถ้ำที่มีความมืดและอับชื้นเหมาะแก่การวางไข่ของมดยักษ์เบนและลูคัสได้ขับมอเตอร์ไซค์คอร์สมาจอดที่หน้าถ้ำก่อนที่จะพากันเดินเข้าไปด้านในที่ทั้งเย็นและอับชื้นยิ่งเดินก็ยิ่งลึกและก็ยิ่งมืดจนมองอะไรไม่เห็นพวกเขาไม่รู้เลยว่าทุกการเคลื่อนไหวของเขานั้นมีดวงตาขนาดใหญ่กำลังมองดูเขาผ่านความมืดพวกเขาเดินมาเรื่อยๆจนพบกับรังของมดยักษ์แต่ก็ต้องตกใจเพราะมดยักษ์เหล่านี้ได้จับมนุษย์มาขังไว้เพื่อเป็นอาหารสำหรับตัวอ่อนที่กำลังจะฟักและหนึ่งในคนที่ถูกจับมาคือลิซ่าเธอยังไม่ตายครับแต่ถูกหุ้มด้วยใยที่ไม่สามารถตัดขาดได้นอกจากใช้อาวุธที่อยู่ในคลังแบดลี่เท่านั้นทันใดนั้นเองดวงตาที่อยู่ในความมืดได้กลายเป็นมดยักษ์ขนาดใหญ่และมันกำลังจะกระโจนเข้าใส่พวกเขาทั้งสองทันใดนั้นเองเสียงปืนก็ได้ดังขึ้นหลายนัดพร้อมกับมดยักษ์ที่ถูกยิงจนตายและปรากฏร่างชายคนหนึ่งที่คุ้นหน้าคุ้นตาใช่แล้วครับเขาคือดอกเตอร์ลีนาร์ดนักทดลองที่สร้างสัตว์ประหลาดพวกนี้ขึ้นมานั่นเองเบนพยายามที่จะช่วยลิซ่าแต่ก็ทำไม่ได้เขาจึงได้ให้สัญญากับเธอที่กำลังอ่อนเพลียว่าจะกลับมาช่วยและจะช่วยให้ได้ก่อนที่พวกเขาจะตามดอกเตอร์ลีนาร์ดออกไประหว่างทางทั้งสามคนก็พูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และวิธีการที่จะกำจัดมดยักษ์เหล่านี้ ดรลีนาร์ดได้บอกว่าเขาสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา ซึ่งได้ทดลองนำเอา ดี เอ็น เอ ของเอเลี่ยนมดยักษ์มารวมกับแมงมุมทารันทูล่า การทดลองนี้ไม่ใช่เพื่อสร้างเป็นอาวุธทำลายล้าง แต่เพื่อที่จะปกป้องชีวิตคน แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันผิดพลาด เพราะผู้คนต่างก็หาเหตุผลจอมปลอมขึ้น เพื่อความสะดวกสบายของตัวเอง ซึ่งทางเดียวที่พวกเขาจะหยุดมันได้คือ ต้องไปที่ฐานทัพแบรดลีย์ เพราะที่นั่นมีอาวุธที่สามารถฆ่ามันได้ ก่อนที่ดรลีนาจะเงียบไป พร้อมกับเลือดที่ซึมออกมาจากเสื้อของเขา ก่อนจะมีขาแหลมคม พุ่งปักทะลุหน้าอกของเขา ต่อหน้าต่อตาเบนและลูคัสพวกเขาก็ตกใจกลัว กับขนาดตัวของสัตว์ประหลาดที่มันใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิม จนต้องรีบวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต เขาทั้งสองรีบวิ่งไปฐานทัพแบรดลีย์ตามที่ดรลีนาได้บอกไว้ ซึ่งหน้าฐานทัพก็มีกล้องจับการซุ่มยิง พวกเขาจึงรีบวิ่งหลบหลีกและเข้าไปด้านในได้สำเร็จ ก่อนที่จะเจอกับซากศพของนักทดลองที่ถูกฉีกร่างอย่างน่าสยดสยอง พวกเขาเดินข้ามศพนั้นไป และตามหาอาวุธที่จะใช้ทำลายสัตว์ประหลาดมดยักษ์ แต่ไม่ว่าจะตามหาสักกี่ห้องก็ไม่พบอาวุธที่ว่าเลย จนในที่สุดพวกเขาทั้งสองก็เริ่มถอดใจ และคิดว่าจะย้อนกลับไปช่วยลิซ่าด้วยตัวของพวกเขาเอง เมื่อกำลังจะเปิดประตูออกไป ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ทำการปิดประตูกลับอย่างเงียบเชียบ เพราะว่าเห็นมดยักษ์ตัวหนึ่งกำลังกัดกินซากศพอยู่ ลูคัสเริ่มกลัวและคิดว่าถ้าเรายอมหนีไปตั้งแต่แรกก็คงไม่เป็นแบบนี้ แต่เบนก็ตั้งสติและเริ่มพูดให้กำลังใจ พร้อมกับบอกว่าจงเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีใครทำได้นอกจากเรา ลูคัสที่ได้ฟังก็ยอมโอนอ่อนก่อนที่จะขอเบนดื่มเบียร์เพื่อย้อมใจในการออกไปเผชิญกับความตายด้านนอก ลูคัสหยิบกระป๋องเบียร์ขึ้นมาสองกระป๋องเพื่อที่จะให้เบรนด้วย แต่แล้วประตูลึกลับกลับเปิดออกครับ ปรากฏว่าก็ได้มองเห็นอาวุธและชุดเกราะสุดพิเศษอยู่ภายในนั้น ประตูถูกเปิดออกอย่างแรง พร้อมกับนักสู้ทั้งสองที่สวมชุดสุดเท่ พร้อมกับอาวุธปืนที่เล็งไปยังมดยักษ์ก่อนจะยิงมันจนตายคาที่ และยังไม่พอแค่นั้น เมื่อพวกเขาเหลือบไปเห็นมอเตอร์ไซค์ครอสสองคันที่จอดอยู่ เหมือนกับมีใครจัดเตรียมไว้ให้พวกเขาโดยเฉพาะ ก่อนที่เขาทั้งสองจะขึ้นขี่ และขับไปช่วยลิซ่าที่ถ้ำสตาร์เคฟ เบรนและลูคัสเมื่อมาถึงก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยลิซ่า ก่อนจะแยกกันไปทำตามแผนที่วางไว้ โดยเบรนได้พาลิซ่าขับรถมอเตอร์ไซค์ครอสเพื่อล่อให้เหล่าฝูงมดยักษ์วิ่งตามเข้าไป เมื่อมาถึงช่องแคบที่มีกล้องตรวจจับสิ่งมีชีวิต เบนได้ส่งสัญญาณให้ระบบรักษาความปลอดภัยทำงาน และเริ่มยิงฝูงมดยักษ์ในทันที จนในที่สุด ฝูงมดยักษ์ก็ถูกทำลายจนหมด ท่ามกลางความประหลาดใจของลิซ่าว่าเขาทำได้ยังไง เบรนที่ได้ฟังก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย แต่พระเจ้าจะเข้าข้างผู้ที่มีความกล้าเสมอ ถ้าไม่กล้าเสี่ยงก็ไม่ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ในขณะที่พวกเขากำลังดีใจอยู่นั้น เงาของสัตว์ประหลาดมดยักษ์ได้จ้องมองเขาและก็วิ่งไล่ตามพวกเขาทันที ตัดภาพมาทางด้านของลูคัส เขากำลังช่วยทุกคนที่ถูกจับมาเป็นอาหารของตัวอ่อน ซึ่งนั่นก็รวมถึงเพื่อนๆของเขาด้วย ก่อนที่เขาจะขอถังวอสก้าของเพื่อนเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง เผารังมดยักษ์ให้สิ้นซากในขณะที่เขากำลังจะจุดไฟก็ได้เหลือบไปมองเห็นทิมที่กำลังขอร้องให้ลูคัสช่วยเขาออกไป ทางด้านเบนและลิซ่าที่ขับรถหนีสัตว์ประหลาดมดยักษ์ที่จี้ตามหลังเขามาก่อนที่เขาจะขับมาถึงหน้าผาที่ครั้งก่อนลิซ่าบอกว่าเขาข้ามมันไม่ได้เขาหยุดจอดอยู่ริมหน้าผาอย่างไม่มั่นใจแต่แล้วลิซ่ากลับให้กำลังใจเขาและบอกว่าเขาอะทำได้แน่นอนก่อนทั้งสองจะตัดสินใจขับรถมอเตอร์ไซค์ครอสกระโดดข้ามไปอีกฝั่งทันทีในระยะเวลาที่รถกำลังข้ามไปอีกฝั่งเหมือนกับเป็นภาพ slow motion เขาไม่รู้ว่าจะสามารถข้ามไปยังอีกฝั่งได้หรือไม่ก่อนจะหลับตาและยอมรับความเป็นจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ในเสี้ยววินาทีที่เขาลืมตาขึ้นมาตัวของเขาและลิซ่าได้กระเด็นไปคนละทิศละทางก่อนที่ร่างจะตกลงมายังพื้นหน้าผาอีกด้านใช่แล้วพวกเขาสามารถข้ามมันได้สำเร็จจากนั้นก็รีบขึ้นบนรถกระบะและสตาร์ทรถทันทีครับแต่แทนที่รถจะเคลื่อนไปข้างหน้ากลับให้ความรู้สึกเหมือนถูกดึงให้เคลื่อนไปด้านหลังจนได้รู้ว่าสัตว์ประหลาดมดยักษ์สามารถชักใยเหนียวๆมายึดเกาะท้ายรถและพยายามดึงพวกเขาให้กลับไปหามันที่อยู่อีกฝั่งเบนพยายามออกคำสั่งให้ปืนใช้งานได้แต่ก็ไม่เกิดผลพวกเขาใช้คำสั่งไม่เป็นจนลิซ่าที่มองอยู่จึงบอกให้เขาบังคับรถและเธอจะจัดการเองเธอลุกขึ้นไปยืนที่หลังกระบะพร้อมกับความชาญฉลาดของเธอในการออกคำสั่งให้ปืนใช้งานเธอเล็งไปที่มดยักษ์ที่อยู่อีกฝั่งก่อนที่จะลั่นไกรัวปืนไปที่มดยักษ์จนในที่สุดร่างของสัตว์ประหลาดมดยักษ์ก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆและตกลงไปในหน้าผาพร้อมกับดึงใยที่ยึดรถให้ตกลงไปด้วยวินาทีที่รถกำลังจะตกหน้าผาพวกเขาทั้งสองได้กระโดดลงจากรถอย่างทันท่วงทีก่อนที่เสียงระเบิดจะดังขึ้นพร้อมประกายไฟที่เผาร่างของสัตว์ประหลาดยักษ์จนตายในที่สุดทางด้านลูคัสเขาช่วยทิมแม้ว่าทิมจะเป็นคู่แข่งของเขาแต่ก็ทิ้งท้ายว่าทิมต้องไปบอกทุกคนว่าเขาคือ Eradicator ก่อนที่เขาจะบอกทิมให้รีบหนีออกไปก่อนเพราะเขาต้องอยู่เพื่อทำลายรังของมดยักษ์ในขณะที่เขากำลังจะจุดไฟเผาไข่ใบหนึ่งก็ได้แตกออกและตัวอ่อนของมดได้กระโดดเข้าใส่เขาจนไฟที่กำลังจะจุดได้นั้นตกลงพื้นไปก่อนที่เพลิงแห่งการเผาผลาญจะเริ่มขึ้นด้านหน้าของถ้ำทุกคนก็ปลอดภัยจากการถูกลูคัสช่วยออกมาก่อนที่เบนและลิซ่าจะลงจากรถและวิ่งมาถามทุกคนว่าลูคัสอยู่ที่ไหนทิมจึงตอบว่าลูคัสยังอยู่ด้านในและห้ามพวกเราทุกคนเข้าไปเด็ดขาดเพราะไฟด้านในเริ่มปะทุขึ้นแล้วเคลกที่ขับรถมาเจอทุกคนก็ได้ถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงแต่พอได้ยินว่าลูคัสยังอยู่ข้างในเขาก็ขับรถมอเตอร์คอร์สเข้าไปในถ้ำทันทีในเวลานี้ถ้ำเริ่มระเบิดลงมาเรื่อยๆไล่หลังมาจนถึงหน้าถ้ำก่อนที่รถของเคลกจะพุ่งทะลุไฟออกมาพร้อมกับลูคัสพวกเขาทุกคนต่างพากันร้องตะโกนด้วยความดีใจว่าเรื่องทุกอย่างกำลังผ่านพ้นไปด้วยดีหลังจากนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้กลับมายังแคมป์ที่เคยมีเหตุการณ์สุดสะพรึงอีกครั้งพร้อมกับทำความเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งทิมและเคลกคู่แข่งในสนามของลูคัสที่มองเขาในแง่ร้ายมาโดยตลอดก็กลายมาเป็นเพื่อนกันทางเคลกที่เคยคุกคามลิซ่าก็ได้ขอโทษและทำความเข้าใจกันรวมทั้งความสัมพันธ์ของลิซ่ากับเบรนที่เพิ่มมากขึ้นก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะได้ยินเสียงที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆความกลัว เริ่มเพิ่มขึ้น แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อ Eradicator ที่พวกเขายกย่องได้ปรากฏตัวขึ้น แต่ก่อนที่พวกเขาจะฉลองให้กับความสำเร็จ ในตอนนั้นเองกลับมีใยแมงมุมที่พุ่งเข้ามาแย่งกระป๋องเบียร์ในมือของ Eradicator จนภาพลักษณ์ที่แสนดีของเขาได้หายไปในพริบตา เพราะเขาแสดงถึงความกลัวจนตัวสั่นและรีบวิ่งไปหลบด้านหลังท่ามกลางความตกใจของทุกคนแต่สำหรับเบรน ลูคัส และลิซ่าที่เคยพบเจอสถานการณ์นี้ทำให้พวกเขาพร้อมตั้งรับเสมอ พร้อมกับเตรียมเล็งปืนและยิงไปที่มดยักษ์ทันที และหนังก็ได้จบลงพร้อมกับการผจญภัยที่เริ่มต้นอีกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ